มีใครที่กำลังเป็นโรคกินไม่หยุดอยู่บ้างไหมคะ พี่ฝนเนี่ยได้มีโอกาสไปดูคลิปของพี่ไอซ์ ศรัณยูนะคะ เขาก็ได้เล่าเรื่องราวของเขาที่เขากำลังเจอกับโรคกินไม่หยุดอยู่นะคะ พอพี่ฝนดูจบเนี่ย เฮ้ย นี่มันตัวเราชัดๆเลยอะแล้วพี่ฝนเป็นโรคนี้ได้ยังไง พี่ฝนจะเล่าให้ฟังค่ะ แล้วโรคกินไม่หยุดคืออะไร ก็คือโรคที่กินไม่รู้จักอิ่มนั่นเองค่ะ ต่อให้เราไม่หิว เราก็ยังจะกิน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 มันเข้าไปนะคะ ทั้งๆที่เราเนี่ยท้องจะแตกอยู่แล้ว เราก็ยังจะกินมันเข้าไปอีกนะคะ และโรคนี้ก็เกิดขึ้นได้ตั้งแต่อายุ 20 ขึ้นไปเลยค่ะ โดยเฉพาะเพศหญิงนะ สาเหตุของโรคนะคะ ก็มาจากผิดหวัง เคยโดนทำร้ายความรู้สึก ความเครียด ซึมเศร้า ไบโพล่า และทุกๆ ครั้งที่กินเข้าไปเยอะๆเนี่ย ก็จะรู้สึกผิดกับตัวเองค่ะ เพราะควบคุมการกินไม่ได้ แล้วพี่ฝนฝนเป็นโรคนี้ได้ยังไง ก็ก่อนที่จะติดโควิดนะคะ พี่ฝนฝนน่ะไม่ได้หุ่นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหุ่นแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นหุ่นแบบในรูปอย่างนี้นะคะ คือพี่ฝนฝนน่ะต้องควบคุมน้ำหนักตัวเองตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าเอ็นเข่าขาดไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักได้มากๆนะคะ ก็เลยต้องออกกำลังกายและควบคุมการกินค่ะ พูดง่ายๆว่าพี่ฝนฝนน่ะไม่เคยหนักเกิน 52 นะคะ ก็จะหนักอยู่ที่ประมาณ 48 โลถึง 50 โลค่ะ แล้วพอปีที่แล้วเราไม่มีงานทำเพราะโควิดใช่ไหมล็อกดาวน์ออกจากบ้านไม่ได้งานก็ไม่มีทำก็เลยเกิดความเครียดค่ะ พอเกิดความเครียดปุ๊บก็ไประบายด้วยการกินค่ะ ยิ่งกินยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งเครียดเลยนะคะ แล้วบวกกับเวลาพี่ฝนฝนกินเนี่ยก็คือกินในปริมาณที่เยอะมากๆ คนที่บ้านก็จะทักนะคะ กินเยอะไปหรือเปล่า กินเยอะไปนะน่ะ กินหมดหรอ เดี๋ยวก็อ้วนหรอก พอเราฟังอย่างเงี้ยยิ่งฟังยิ่งเครียดเราก็ยิ่งกิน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 มันเข้าไปเลยนะคะ คือต่อให้อิ่มแค่ไหนอ่ะก็จะกินมันเข้าไปอีกค่ะ พอเรากินเสร็จปุ๊บนะ เราก็จะมานั่งรู้สึกผิดกับตัวเองว่าไม่น่ากินเลย กินเข้าไปทำไมเนี่ย พอเรารู้สึกผิดกับตัวเองแล้วทำยังไงคะ พี่ฝนฝนเนี่ยไม่ล้วงคอออกนะคะ เพราะว่าล้วงแล้วมันไม่ออกค่ะ แล้วก็รู้สึกทรมานนะคะ พี่ฝนฝนก็ไปกินยาระบายค่ะ พอเรากินยาระบาย หน้าท้องเราก็กลับมาแบนราบเหมือนเดิม เราก็ยิ่งกลับไปกิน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 เสร็จแล้วก็มากินยาระบาย กินเสร็จแล้วก็มากินยาระบาย วนลูปอยู่แบบนี้เลยค่ะ จนพี่ฝนฝนเนี่ยได้มาเจอคลิปของพี่ไอนะคะ พี่ฝนฝนถึงกับบางอ้อเลยค่ะ เฮ้ยนี่เราเป็นโรคนี้อยู่หรือเปล่าวะเนี่ย แต่ก่อนที่พี่ฝนฝนเนี่ยจะมาเจอคลิปของพี่ไอเนี่ย พี่ฝนฝนเนี่ยก็ไปดูคลิปการออกกำลังกายควบคุมน้ำหนักสารพัดเลยนะคะ ที่พยายามจะทำให้หุ่นเราเนี่ยกลับไปเหมือนเดิมค่ะ ก็มีทั้งคุณหมอและเทรนเนอร์ต่างๆนะคะ มาให้ความรู้เราเยอะแยะเต็ม YouTube ไปหมดเลยค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่เราเลือกจริตเลยนะคะ ว่าเราถูกใจกับใครแล้วก็ดูคนนั้นไปเลยนะคะ แล้วพี่ฝนฝนเนี่ยก็ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกค่ะ ว่าเราเนี่ยเป็นโรคนี้จริง ๆ หรือเปล่า สรุปเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นค่ะ แต่อาจจะเป็นในแบบเริ่มต้นไม่ได้หนักมากนะคะ สาเหตุก็มาจากความเครียดแล้วก็ถูกกดดันเนี่ยแหละค่ะ เนื่องจากแต่ก่อนเนี่ยพี่ฝนอ่ะก็จะเป็นสาวแบบไซส์ SM นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยขึ้นไปถึง XL L XL แบบนี้แล้วนะคะ ก็เลยแบบรับไม่ได้นะคะ แล้วเสื้อผ้าที่มีอยู่เนี่ยเราก็ไม่ได้ใส่ไง เพราะเราอยู่บ้านใช่ไหม พอเราอยู่บ้านเราก็ไม่ได้เอาเสื้อผ้าในตู้ออกมาใส่ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยกลับไปใส่เสื้อผ้าไซส์เก่าของตัวเองไม่ได้นะคะ แล้วพี่ฝนฝนเนี่ยก็ได้ไปเข้าคอร์สลดน้ำหนักของอาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งมาด้วยนะคะ คือระหว่างที่เข้าคอร์สไป 3 เดือนเนี่ย แรกๆก็โอเคดีนะคะ แต่ระหว่างเดือนที่ 2 เดือนที่ 3 ไปเนี่ย เราก็รู้สึกกดดันและรู้สึกเครียดแล้วนะคะ ทีนี้พอกดดันและเครียดเนี่ย น้ำหนักเราก็ไม่ลงค่ะ น้ำหนักเราไม่ลงแถมจะดีดขึ้นอีกนะคะ ทั้งๆที่เราเนี่ยทำตามโปรแกรมเขาทุกอย่างนะคะ สุดท้ายเนี่ยเราก็ลดได้แค่แบบครึ่งหนึ่งของที่เราตั้งเป้าอะ เราคือเสียเงินแพงมากๆเลยนะคะ ก็ยิ่งรู้สึกแบบโอ๊ยไม่เอาแล้วไม่คุ้ม แต่หลังจากที่เข้าคอร์สไปแล้วเนี่ย ก็เลยทำให้พี่ฝนเนี่ยรู้อย่างหนึ่งค่ะว่าสิ่งที่เราขาดไปอ่ะนั่นก็คือโปรตีนค่ะ พี่ฝนฝนเนี่ยก็เลยกลับมารื้อและหาข้อมูลใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ กับการจัดการตัวเอง ทีนี้ถ้าใครที่กำลังเป็นโรคกินไม่หยุดอยู่นะคะ วิธีการรักษาเนี่ยถ้าเป็นระดับแบบเริ่มต้นแบบพี่ฝนนะคะ อาจจะไม่ได้รุนแรงมาก รักษาที่ใจก่อนเลยค่ะอย่างแรก รักษาใจยังไงก่อนอื่นเลยนะคะ เราเนี่ยก็ไม่ควรที่จะว่าตัวเองดูถูกตัวเองค่ะ เราควรที่จะรักตัวเราเองก่อนนะคะ แล้วก็เลิกมีทัศนคติแย่ๆกับการกินนะคะ ถ้าวันนี้มื้อนี้เรากินเยอะ ไม่เป็นไรค่ะ พรุ่งนี้เราก็เริ่มใหม่นะคะ เราก็ปรับเปลี่ยนการกินไปเรื่อยๆค่ะ มันก็จะต้องมีบ้างนะคะ ที่วันนี้เรากินเยอะ แต่ในมื้อถัดไปเนี่ย เราก็อาจจะเสริมด้วยผักหรือว่าอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปแทนนะคะ แล้วพี่ฝนฝนเนี่ยจากที่เข้ายิมออกกำลังกายทุกวัน ตอนนี้ไปยิมก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ พี่ฝนฝนเนี่ยก็ใส่แมสแล้วก็ปั่นจักรยานรอบซอยบ้านกับลูกเลยค่ะ แต่ถ้าวันไหนฝนตกออกไปปั่นจักรยานไม่ได้ เราก็เปิด YouTube เนี่ยแหละค่ะ ใน YouTube มีคลิปสอนออกกำลังกายเยอะมากๆค่ะ แล้วก็เลือกจริตที่เราชอบนะคะ แล้วเราก็ดูตามเขาเต้นตามเขาออกกำลังกายตามเขาไปเลยค่ะ อย่างน้อยๆนะคะ ก็ให้เอนโดรฟินในร่างกายเราหลั่งค่ะ พอเอนโดรฟินในร่างกายเราหลั่งเนี่ย เราก็จะไม่เกิดความเครียดกับตัวเองค่ะ พอพี่ฝนฝนเนี่ยค้นเจอแล้วนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยกำลังเป็นโรคนี้อยู่ และรู้วิธีการรักษาทำยังไงนะคะ พี่ฝนฝนเนี่ยก็พยายามปรับใจค่ะ ไม่นึกในสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเองนะคะ คิดเอาไว้เสมอค่ะ ส่องกระจกไว้เลยค่ะ เราสวยค่ะ วันนี้เราก็หุ่นดีในแบบฉบับแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สวยในแบบนี้ค่ะ พรุ่งนี้เราจะทำยังไงให้เราสวยขึ้นไปอีก เราก็ทำอย่างนี้ไปทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นโรคนี้หนักๆขั้นรุนแรงประเภทซึมเศร้าเนี่ย พี่ฝนฝนก็แนะนำให้เราเนี่ยไปพบคุณหมอนะคะ เพราะว่าถ้าพบคุณหมอเดี๋ยวคุณหมอก็จะให้ยาเรามาทานนะ แล้วคุณหมอก็จะช่วยปรับสภาพจิตใจเราด้วยนะคะ พี่ฝนฝนเข้าใจนะคะ จากสาวไซส์ S เนี่ยไป XL เป็นยังไง เพราะพี่ฝนฝนก็เป็นอยู่ค่ะ พี่ฝนฝนก็พยายามอยู่นะคะ วันนี้เรากินเยอะ พรุ่งนี้เราก็ปรับการกินใหม่ค่ะ อย่าไปเครียดกับมันนะคะ และพี่ฝนฝนนะก็บอกคนที่บ้านเลยนะคะว่าห้ามทักเลยนะว่ากินเยอะ ห้ามทักเลยนะว่าจะกินบนหรือเปล่า และห้ามทักเลยนะว่าไม่กลัวอ้วนหรอ คือคำพูดพวกนี้นะคะ พอเราฟังเนี่ยเราก็จะยิ่งรู้สึกกดดันตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็บอกคนที่บ้านไปเลยค่ะว่าห้ามพูดและห้ามวิจารณ์การกินของเรา และเราก็ต้องรู้ตัวเราเองด้วยนะคะว่าเราเนี่ยกินอะไรอยู่ และเราก็เลิกสนใจน้ำหนักบนตาชั่งไปเลยนะคะ นานๆชั่งทีดีกว่าค่ะ เพราะว่ายิ่งเราชั่งทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเราก็จะเกิดความเครียดค่ะ เพราะว่าตอนที่พี่ฝนเนี่ยเข้าคอร์สลดน้ำหนักใช่ไหมคะ เขาให้พี่ฝนเนี่ยชั่งทุกวันเลยค่ะ ยิ่งชั่งยิ่งเครียดนะคะ คือเครียดแบบว่าโอ๊ยจะเป็นประสาทเลยนะคะ ทำไมน้ำหนักมันไม่ลดไม่ลดไม่ลดอย่างนี้นะคะ เราก็มองตาชั่งทุกวันทุกวันเลยนะ แล้วตาชั่งของพี่ฝนเนี่ยไม่ได้มองแค่ตัวเลขนะคะ คือเห็นไปเลยค่ะว่าไขมันเท่าไหร่สัดส่วนเท่าไหร่อะไรยังไงเท่าไหร่ เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องการให้มันลดทุกวันน่ะ ซึ่งยิ่งเราทำแบบนั้นเราก็จะยิ่งเครียดนะคะ สรุปเลยนะคะ ใครที่กำลังเป็นโรคกินไม่หยุดอ่อนๆแบบพี่ฝนนะ พี่ฝนก็แนะนำให้เราเนี่ยปรับจิตใจเราก่อนเลยค่ะ เลิกดูถูกตัวเอง เลิกว่าตัวเอง ภูมิใจในตัวเองนะคะ เราสวยของเราวันนี้แบบนี้ เราก็คิดแค่ว่าพรุ่งนี้เราจะสวยขึ้นยังไง แค่นั้นเองค่ะ ไม่ต้องคิดแบบว่า โอ๊ย ฉันเนี่ยจากไซส์ S ไป XL และจาก XL จะต้องกลับมาไซส์ S ให้ได้ เดี๋ยวนี้ ซึ่งมันทำไม่ได้แน่นอนค่ะ คำว่าเดี๋ยวนี้ แต่มันจะต้องค่อยๆนะคะ XL มา L มา M และมา S ค่ะ ลดลงทีละไซส์นะคะ สู้ๆนะคะทุกคน ส่วนใครที่มีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะคะ พี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน วันนี้พี่ฝนฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะ พี่ฝนฝนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อยากกินขนมแต่กลัวอ้วนทำไงดี ขนมคลีนคลีนถูกใจสาย healthy happy ดีต่อสุขภาพ กำลังควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนักช่วยได้มากๆ พกติดกระเป๋าเวลาเร่งรีบ มีติดตู้เย็นติดบ้าน ลูกเดียวรู้เรื่อง เค้กกล้วยหอมโอ๊ตเวย์ไม่ใส่แป้งขาว ไม่ใส่น้ำมัน ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่วัตถุดิบกันเสีย ใส่ข้าวโอ๊ตหญ้าหวาน น้ำผึ้ง นม เนยแท้ 100% อบสดใหม่ทุกออเดอร์ มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ไฟเบอร์โปรตีนครบ กินได้สบายใจไม่ต้องรู้สึกผิด อิ่มจุกๆไปเลยค่ะ กลิ่นหอมละมุนนุ่มลิ้น แน่นล้นถ้วยเต็มรสกล้วยหน้าแน่นๆเลยค่ะ ก็ขอให้อร่อยกับการกินเค้กกล้วยหอมโอ๊ตเวย์นะคะ